ไปเจอข้อมูลที่น่าสนใจตัวหนึ่งอยากจะลองมาแชร์ความรู้ที่เจอมานะครับ เราสามารถใช้ AI ในเบราว์เซอร์อย่าง Microsoft Edge ซึ่ง Microsoft Edge ในปัจจุบันนะครับ Windows 11 เองก็จะมี CoPilot ฝังอยู่ในตัว สามารถสรุปเนื้อหาบนหน้าเว็บไซต์ที่เราอ่านอยู่ได้นะครับ เป็นยังไงมาลองกันดีกว่าครับ ผมก็ใช้ NVDA ร่วมกับ PPA ตาทิพย์บนระบบปฏิบัติการ Windows 11 24 H2 นะครับผม ซึ่งสื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆผู้พิการทางสายตา แต่ถ้าเพื่อนๆคนทั่วๆไปก็อาจจะดูตาม แต่ว่าเราจะเน้นเป็นการใช้shortcut key แป้นพิมพ์ลัดบนคีย์บอร์ดกันนะครับ โอเค เริ่มต้นผม Windows M มาที่ Desktop กันก่อน
Desktop list This PC 1 of 4
ซึ่ง Microsoft Edge เป็นเบราว์เซอร์ที่ติดมากับตัวระบบปฏิบัติการ Windows 11อ๋อก็เหมือนจะติดมาเนาะก็ผมกดตัว M หา
Media ที่มันอยู่ Media ที่ Microsoft Edge 33 of 41
Microsoft Edge นะครับ หรือถ้าใครไม่มีไอคอนก็อาจจะไป search ค้นหาแล้วเปิดเข้าใช้งานกันดูนะครับ อ่ะ เปิดเข้า Microsoft Edge ดีกว่าครับปุ๊บ
แท็บใหม่โปรไฟล์1 Micro
ผมเปิด Microsoft Edge มาเป็นหน้าเปล่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยายให้เต็มก่อน
System แท็บใหม่โปรไฟล์
อ่ะผมก็ Alternate Space เปิด Context Menu ขึ้นมาแล้วกดตัว X X-ray Maximize นะครับ ผมจะขออนุญาตเข้าสักเว็บหนึ่งดีกว่าไปที่ google.com นะครับ
Google O O G L E O M กำลัง search และการโหลดเสร็จสม
คือเพื่อนๆครับตรงนี้อาจจะแล้วแต่ท่านเลยนะครับ ก็ไปที่เว็บไหนก็ได้ที่ท่านจะอ่านความรู้เรื่องราวดีๆต่างๆ อย่างเช่น ถ้าเป็นข้อมูลที่เป็นเรื่องราวต่างๆเนี่ยวิกิพีเดียก็เป็นเว็บหนึ่งแล้วกันในหน้าเว็บ Google เนี่ยผมจะพิมพ์วิกิพีเดียนะครับ W
Wikipedia
วิกิพีเดีย WIKIPEDIA เว้นวรรค
Wikipedia space
แล้วผมอยากรู้เรื่องอะไรในวิกิพีเดียอย่างเช่นเอาเป็น
ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์
ประวัติอะไรดีนะ หรือว่าเรื่องของการกำเนิดนะ
กอไก่อารอหรือกอไก่อัมเอนอหนูอิดอเด็ก
การกำเนิด โทรศัพท์
โอทอรอเรือสอคอสาไม้หักทอหาทอทหารการัน
อย่างเงี้ยการกำเนิดของโทรศัพท์นะครับว่ามันจะมีเนื้อหาเรื่องราวอย่างไรผมกด enter ไป
กำลังโหลดเพจวิการโหลดเสร็จสมบูรณ์
ดูสิครับ แล้วผมก็เหมือนก็ search Google ปกตินี่แหละครับผมอ่ะแล้วผมก็
Clickable
Control Home แล้ว H Hotel มาที่หัวข้อ
Navigation และ Main Landmark Clickable ผลการค้นหาโทรศัพท์เคลื่อนที่ Heading Level 3
อ่ะอันนี้เป็นประวัติศาสตร์ของน่าจะเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่ H Hotel ต่อ
ประวัติความเป็นมาของโทรศัพท์ Heading Level 3
นี่ประวัติความเป็นมาของโทรศัพท์อย่างเงี้ย ถ้าผมอยากรู้เรื่องไหน ผมก็ไปที่เว็บที่ Google Search เจออย่างเงี้ย Enter ปึ้ง
กำลังโหลดเพจการโหลดเสร็จสมบูรณ์ History of the Telephone Wikipedia Link jump to
อันนี้เขาบอกเป็น history of the telephone
Link jump to content
อ้าวแต่ทำไมหน้านี้เป็นภาษา ผม search ภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าเขาก็มาเป็นภาษา search ภาษาไทยทำไมมาเป็นภาษา อังกฤษ เนี่ย
Content Navi Main Landmark History of the Telephone Heading Level Clickable Mechanical Account Device Head
นี่ครับ อ้าว แต่ ว่าหน้านี้เขาเป็นภาษาอังกฤษครับผม ซึ่งก็ไปเจอ ในส่วนของความสามารถอย่างเช่นหน้าเนี้ยถ้าเขาเป็นภาษาอังกฤษแล้วเรารู้สึกว่าเราอ่านภาษาอังกฤษไม่คล่อง Microsoft Edge ก็มีฟีเจอร์
Main landmark heading level 1 History of the telephone
โอ้หน้านี้เป็นภาษาอังกฤษเราลองมาใช้ความสามารถของMicrosoft Edge ดีกว่า อย่างเช่นผมกดลูกศรลงมาต่อ
Menu button sub menu go to an article in another language จุด Available in 7 language
โอ้ เออเขาบอกจริง ๆ มี 7 language ด้วยนะครับ ตรงนี้แต่ว่าเราไม่อยากใช้ความสามารถของเขาใช้ความสามารถของ Microsoft Edge เองเลยดีกว่า กดปุ่มแอปพลิเคชันบนหน้าเว็บนี้เลย
ย้อนกลับยอยักษ์ Alt plus ลูกศร
เขามี เมนูย้อนกลับใช่ไหมครับ กดลูกศรลงมาเรื่อยๆลูกศรลง
Refresh บันทึก N A คอนพิมพ์พอส่งแท็บไปที่อุป
จริง ๆ กดตัวสระแอครับ เจอเลย แต่ว่าอยากจะกดลูกศรลงให้เพื่อนๆเจอก่อน
สร้างคีย์อ่านออกเสียงแปลเป็นไทยแอแปลออฟสี่ห้า
เนี่ยครับ จะมีเมนูเนี้ยครับ
อ่านแปลเป็นไทยแอแปลออฟสี่
แปลเป็นไทยครับผม ซึ่งเมนูนี้เพื่อนๆจะเจอนะ ถ้าคุณใช้เมนูของ Microsoft Edge ภาษาไทยอยู่แล้ว พอเจอแปลเป็นไทยแล้ว Enter ตึ้ง
กำลังแปล Alert Unavailable History of the Telephone Wikipedia
เขาก็จะแปลหน้าเว็บไซต์เนี่ยเป็นภาษาไทยหมดเลย
ลิงก์ข้ามไปยังเนื้อหา
เนี่ยข้ามไปยังเนื้อหากด H Hotel มา
เนื้อหา Navigation Landmark Clickable เนื้อหา Main Landmark ประวัติของโทรศัพท์ Heading Level 1
อย่าง History of the Telephone ก็กลายเป็นประวัติของโทรศัพท์แบบนี้ทันทีเลย แต่ว่า ในหน้าเว็บเนี้ยเอาจริงครับ ถ้าเรากดลูกศรลงไปอ่าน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  แล้วถ้าไม่ใช่เนื้อหาที่เราต้องการเนี่ย เราคงเสียเวลาอยู่กับหน้านี้เยอะเลยใช่ไหมครับ ความสามารถที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับ ก็คือ CoPilot ครับ CoPilot เองสามารถสรุปเนื้อหาเบื้องต้นของหน้าเว็บนี้เผื่อให้เราได้เรียนรู้กันก่อนได้ คำสั่งเรียก CoPilot เปิดแถบด้านข้างขึ้นมาครับ เราจะใช้คำสั่ง Control Shift แล้วก็จุดนะครับ เป็นแป้นพิมพ์ จริงๆ ถ้าเพื่อนๆที่มองเห็นเลื่อนเมาส์ขึ้นไปด้านบนเลยครับ จะมีเมนู CoPilot คลิกได้เลย แต่เพื่อนๆผู้พิการทางสายตาให้กด Control Shift และก็จุดนะครับ จุดอยู่ที่สระไอไม้ม้วนนะ Control Shift จุดกดเลยครับ
บานหน้าต่างด้านข้างกำลังแสดง Copy but Friend with 1 item โปรดรอ
เนี่ย ให้เราอยู่ที่หน้าที่เราต้องการอ่านอย่างเมื่อกี้ประวัติของโทรศัพท์ ผมไม่อยากอ่านแล้วไม่รู้ว่าเราต้องเลื่อนอ่านเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ
แอปพลิเคชันถามอะไรฉันก็ได้ E
พอเขาเปิดมาเสร็จถามอะไรฉันก็ได้นะครับ ให้กด Shift ค้างไว้แล้วแท็บครับ Shift Tab ครั้งที่ 1 หัวข้อใหม่นะครับ
หัวข้อใหม่ button
Shift Tab ครั้งที่ 2
สร้างข้อมูลสรุปของหน้า Radio button not check 1 of 1
เนี่ยแหละครับ เมนูนี้สร้างข้อมูลฟังอีกทีนึงนะครับ
สร้างข้อมูลสรุปของหน้า Radio button focus
สร้างข้อมูลสรุปเนื้อหาของหน้านี้แหละครับ คุณ spacebar ได้เลยให้เขาทำการอ่านหน้านี้ให้หมด แล้วก็สรุปเป็นเนื้อหาสั้นๆ ให้เราอ่านเลยครับ spacebar ตึ้ง
ถามอะไรฉันก็ได้ Edit has auto complete multi line ถามอะไรก็ได้หรือพิมพ์ at blank กำลังค้นหาข้อมูลในหน้าของคุณ
เขาก็จะทำการอ่านแทนเราทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็จะมีการประมวลสรุปเป็นเนื้อหาสั้นๆ ให้เราทราบว่าประวัติอันนี้ตรงกับที่คุณต้องการไหม ถ้าตรงเดี๋ยวเราค่อย นำไปใช้แบบข้อมูลสรุปสั้นๆ ก็ได้ หรือถ้าไม่ตรงก็เปลี่ยนหน้าไปหาที่ เว็บอื่นวิกิพีเดียอาจจะไม่เหมาะต้องอาจจะไปเว็บไซต์นู้นเว็บไซต์นี้อาจจะมีประวัติที่เราต้องการของเรื่องของประวัติโทรศัพท์ อันเนี้ยมันก็ช้าเร็วขึ้นกับหน้าเว็บนั้นว่ามีข้อมูลมากน้อยเพียงไหนนะครับ เร็วสิครับ Copilot ครับ ผมรอคุณอยู่นะครับแหม เอ หรือว่าเราใช้การบันทึกไม่รู้เขาจะตอบผมไหมเนาะอ่ะตอนนี้เป็นไงบ้างครับ ปกตินะครับ ถ้าข้อมูลไม่เยอะเนี่ยเขาก็จะสรุปออกมาแล้วก็พูดออกมาอัตโนมัติ แต่ถ้าไม่พูดอัตโนมัตินะครับ ให้กด Shift Tab ครับ คือจริง ๆ มันเขาต้องพูดอัตโนมัติเลย ถ้าใช้ NVDA อยู่ผม Shift Tab ครับ
หัวข้อใหม่ button
Shift Tab อีก
list บันทึกรูปใบจดชื่อผู้คิดค้นโทรศัพท์ button
นี่คือจริง ๆเขามาแล้วนะเนี่ย
คุณสามารถแนะนำหน้าอื่นๆเกี่ยวกับประวัติข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับส่งโดยCoPilot
นี่ครับ
colon แน่นอนค่ะนี่คือข้อมูลสรุป
เนี่ยมาจริง ๆ มาแล้วครับ แต่ว่าพอผมใช้ตัวบันทึกหน้าจอแบบ OBS เขาเลยไม่ตอบแบบอัตโนมัติให้นะครับ จริง ๆ เขาจะมาพูดประโยคนี้แน่นอนค่ะเนี่ยครับ เดี๋ยวผม Shift Tab มาให้ฟังใหม่
ข้อส่งโดยCoPilot colon แน่นอนค่ะนี่คือข้อมูลสรุปของหน้าที่คุณกำลังดูcolon star star การพัฒนาโทรศัพท์ star star colon หน้านี้บรรยายถึงการพัฒนาโทรศัพท์ไฟฟ้ารวมถึงการทดลองและอุปกรณ์ที่มาก่อนหน้าเช่นโทรศัพท์เชิงกลที่ใช้การส่งเสียงผ่านท่อหรือสาย star star ผู้คิดค้นโทรศัพท์ star star colon มีการกล่าวถึงบุคคลหลายคนที่มีส่วนร่วมในการคิดค้นโทรศัพท์เช่นอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลอันโตนิโอเมอุชิและเอริชาเกร star star การพัฒนาโทรเลข star star colon หน้านี้ยังครอบคลุมถึงการพัฒนาโทรเลขไฟฟ้าซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาโทรศัพท์ star star การแลกเปลี่ยนโทรศัพท์ star star colon มีการอธิบายถึงการพัฒนา
โอ้โห ยาวมากครับ เพื่อนๆ นี่ขนาดสรุปแล้วนะครับ ยังยาวขนาดนี้ คือก็เราก็รู้เลยว่าอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลก็เป็นผู้คิดค้นโทรศัพท์คนแรกขึ้นมาเนาะแล้วก็พูดถึงโทรเลข พูดถึงไฟฟ้าต่างๆเนี่ยครับ คือถ้าใช่เนี่ย คุณอยากจะใช้สรุปเบื้องต้นเนี่ย ถ้าสำหรับ NVDA นะครับ ให้กด insert space
Clickable ส่งโดยCoPilot colon
เนี่ยครับ แล้วก็กดตัว B Bravo ไปที่
ชอบ toggle button not press
B Bravo
ไม่ชอบ toggle button not press
B Bravo
คัดลอก button
เออ คัดลอกเนี่ยผมทำไมผมคัดลอกแล้วมันแปลกๆ แต่ผมแนะนำกดตัว B Bravo ต่อ
ส่งออกเมนู button collapse menu
จะมีส่งออกเมนูเนี่ยครับ คุณสามารถกด Space Bar ที่ส่งออก
Expanded Word 1 of 3
จะมีส่งออกเป็น Microsoft Word
PDF 2 of 3
ส่งออกเป็น PDF เลื่อนลูกศรลงมาต่อ
ข้อความ3 of 3
ข้อความก็ได้ครับ ถ้าคุณเจอข้อความแล้วอย่างผมเนี่ย ผมกด Enter ที่ข้อความตึ้ง
การดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์กด
เขาก็จะเซฟไฟล์เป็น
Ctrl J เพื่อไปยังการดาวน์โหลด
คำตอบก็คือ answer.txt ขึ้นมาทันที เนี่ยแหละครับ เราสามารถที่จะใช้การสรุปเนื้อหาบนหน้าเว็บได้อย่างง่ายดายมากขึ้น แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าหน้าเว็บนี้ไม่ดีก็เปลี่ยนหน้าเว็บใหม่แล้วค้นหาใหม่แล้วให้ Copilot สรุปใหม่ เดี๋ยวไปดูไฟล์กันนิดนึงครับ
Desktop Micro
ผม Alternate F4 ปิดไปแล้วเข้าไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะผมจะไปที่
DPC 1
This PC แล้วไปหาโฟลเดอร์ดาวน์โหล
DPC 5 Items View Home Run
ด
Desktop Video เรา3 Pictures Music Download Columns
แล้วก็คุณจะได้ไฟล์นี้มาเมื่อกี้คุณดาวน์โหลด
Items
คุณส่งออกมา แล้ว
Last week today grounding expanded answer .txt
answer.txt เนี่ยครับ คุณกด enter เปิดเป็นไฟล์ใน Notepad ได้เลยครับ
Notepad answer .t number number Pilot
เนี่ย CoPilot มาจาก CoPilot เลย
แน่นอนค่ะ นี่คือข้อมูลสรุปของหน้าที่คุณกำลังดูcolon
เนี่ยคุณก็สามารถกดลูกศรลงอ่านและสามารถคัดลอกนำไปใช้งานต่อในรายงาน หรือนำไปประกอบสิ่งที่คุณอยากเรียนรู้เป็นข้อมูลสรุปสั้น ๆ ได้
การพัฒนาโทรศัพท์colon หน้านี้บรรยายถึงการพัฒนาโทรศัพท์ไฟฟ้า
เหมือนกับเมื่อกี้ที่เราอ่านเลยใช่ไหมครับ แต่นี่เป็น txt เป็นไฟล์ที่คุณสามารถเก็บนำมาใช้งานได้ นี่เป็นเหมือนกับเบื้องต้นนะครับที่ CoPilot ที่ฝังอยู่ใน Microsoft Edge สามารถใช้งานได้ โอ้โห เมื่อกี้แปลไทยได้ทั้งหน้าเว็บเลย ตอนแรกเป็นภาษาอังกฤษก็แปลไทยได้ เสร็จแล้วพอแปลไทยเสร็จเรานำมาสรุปเนื้อหาได้ด้วยอ่ะใครที่เห็นว่ามีประโยชน์ลองนำไปใช้นะครับ บริการหมอคอม 1414 เราก็จะส่งเสริมให้คุณนำสิ่งที่มีประโยชน์ไปใช้งานกัน ใครที่ยังไม่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราก็อย่าลืมนะครับ มาสมัครสมาชิกกันได้นะครับ เพียงโทรศัพท์มาที่ 02-246-3835 ต่อ 310 ในวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นนะครับ และบริการหมอคอมก็เปิดในวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส และศุกร์นะครับ เพราะหลายคนถามว่า เออ เปิดวันไหนบ้างครับ ก็เปิดจันทร์ถึงศุกร์เลยครับ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงเที่ยง โดยการกดหมายเลข 1414 พอกดติดปุ๊บ กด 9 เลยครับ หลังจากนั้นก็กด 1 รอสายเลยครับ จันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยง โทรสอบถามเรื่องไอทีของคนตาบอดวันนี้นำความรู้มาฝากกันเกี่ยวกับ AI ที่ถูกฝังอยู่ในเบราว์เซอร์ที่คุณมีใช้งานบนระบบปฏิบัติการ Windows อย่าง Microsoft Edge AI อย่าง CoPilot สรุปเนื้อหาหน้าเว็บกันได้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม